สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพสำหรับนักประชาสัมพันธ์ เนื้อหารายวิชานี้จะศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีการพัฒนาบุคลิกภาพ การพัฒนาบุคลิกภาพส่วนบุคคลและสังคม มารยาททางสังคมและวัฒนธรรม การพัฒนาจิตใจและการสร้างความเชื่อมั่นในตนเองสำหรับนักประชาสัมพันธ์ และการฝึกปฏิบัติ สำหรับบทที่ 1 บทนำ จะศึกษาเกี่ยวกับความหมายความสำคัญ ลักษณะของบุคลิกภาพ วิธีพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตนเอง อุปนิสัยเปลี่ยนแปลงตนเองไปสู่ความสำเร็จ เทคนิคการพัฒนาตนเองนำไปสู่ความสำเร็จ เครื่องมือการพัฒนาตนเองด้วยกระบวนการเรียนรู้ หลักการพัฒนาตนเพื่อความก้าวหน้าของชีวิต และปิดท้ายด้วยคำถามท้ายบทเพื่อทบทวนบทเรียนออนไลน์ค่ะ บทที่ 1 บทนำนะคะ จะศึกษาเกี่ยวกับความหมายของบุคลิกภาพค่ะ บุคลิกภาพนั้นเป็นลักษณะเฉพาะของบุคคลแต่ละคนนะคะ เป็นคำที่ใช้บ่งบอกถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล หรือ personality ซึ่งมาจากรากศัพท์ของภาษาอังกฤษของภาษากรีกนะคะ ก็คือคำว่า persona นั่นเอง แปลว่าหน้ากากที่ตัวละครใช้สวมใส่เพื่อเล่นบทบาทตามที่ตนได้รับค่ะ คำว่าบุคลิกภาพนั้นมีความลี้ลับแล้วก็มีความซับซ้อน เพราะบุคลิกภาพของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกัน โดยสรุปบุคลิกภาพก็คือ ลักษณะเฉพาะตัวของบุคคลนะคะ ทั้งภายในและก็ภายนอก ลักษณะต่างๆของบุคลิกภาพนั้นไม่สามารถแยกเป็นส่วนๆออกจากกันได้โดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่า ทุกๆลักษณะของบุคลิกภาพนั้นจะมีความสัมพันธ์ต่อกันและกันค่ะ บุคลิกภาพภายนอกนั้นจะหมายถึงสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนหรือสัมผัสได้นะคะ เช่น การปรับปรุงแก้ไข สามารถทำได้ง่าย ใช้เวลาน้อย แล้วก็วัดผลได้ทันที เช่น รูปร่างหน้าตา การรักษาสุขภาพ การปรับปรุงกิริยา ท่าทาง การปรับปรุงการแต่งกาย การปรับปรุงการพูด การทำงาน รูปร่าง ใบหน้า เส้นผม ตา หู คิ้ว จมูก ริมฝีปาก ฟัน เล็บมือ เล็บเท้า ผิวพรรณ แขนขาเหล่านี้เป็นต้นนะคะ สำหรับบุคลิกภาพภายในนะคะ ได้แก่สติปัญญา อารมณ์ ความถนัด ความสนใจ เนื่องจากบุคลิกภาพเหล่านี้จะถูกหล่อหลอมด้วยพันธุกรรม วัฒนธรรม การเรียนรู้ รวมทั้งวิธีปรับตัวของบุคคลและสิ่งแวดล้อมที่เป็นนามธรรม ทำให้บุคลิกภาพของแต่ละคนเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาละ การเรียนรู้แล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ มนุษย์ทุกชาติทุกภาษานะคะมีบุคลิกภาพ ของบุคคลทั้งส่วนร่วมที่มีลักษณะเป็นสากลและมีส่วนซึ่งเป็นลักษณะที่เรียกว่าส่วนตัวค่ะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของบุคลิกภาพของแต่ละคน การทำความเข้าใจในบุคลิกภาพจะสามารถทำนายลักษณะนิสัยความสามารถความถนัดความเป็นเอกลักษณ์ของบุคคลและสามารถทายพฤติกรรมได้อย่างแม่นยำด้วยนะคะ มาดูความสำคัญของบุคลิกภาพค่ะ 1. บุคลิกภาพเป็นภาพลักษณ์ภายนอกของบุคคลซึ่งเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกทั้งทางกิริยาท่าทางวาจาไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายการวางตัวหรืออิริยาบถต่างๆที่แสดงออกลักษณะการพูดภาษาที่ใช้ตลอดจนแบบความคิดที่สั่งมาจากจิตภายในจนหลอมเป็นภาพลักษณ์ของบุคคลค่ะ 2. สร้างมนุษยสัมพันธ์ผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะย่อมมีความเป็นมิตรมีความสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับบุคคลอื่นได้ดีทำให้เกิดความพอใจรักใคร่ศรัทธาเคารพนับถือเกิดบรรยากาศความสัมพันธ์ที่เป็นไปด้วยดีส่งผลให้บุคคลนั้นอยู่ร่วมกับบุคคลอื่นและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ 3. สร้างความน่าเชื่อถือค่ะผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีย่อมมีความมั่นใจในตนเองเนื่องจากรับรู้ในความสามารถการได้รับการยอมรับและส่งผลต่อการสร้างความเชื่อมั่นไปยังบุคคลอื่นมีความกล้าแสดงออกนั่นก็คือกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นชอบพบปะสังสรรค์กับผู้อื่นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีนั้นจะมีความมั่นใจ ในการแสดงออกและมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ 4. การส่งผลต่อสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีจะมีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับตนเองนะคะสามารถปรับตัวได้เมื่อเผชิญกับภาวะความตึงเครียดและมีสุขภาพจิตที่ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะก็จะส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนได้ค่ะ 5. ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานค่ะผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดีย่อมเป็นพื้นฐานแห่งความศรัทธาของผู้ที่ได้พบเห็นนะคะ ช่วยให้การทำงานนั้นสำเร็จได้รับความร่วมมือและการติดต่อด้วยดีได้รับความสะดวกในการปฏิบัติหน้าที่การทำงานหากบุคคลมีบุคลิกภาพภายนอกและภายในที่ดีแล้วนะคะก็จะเป็นผู้ที่มีแรงจูงใจใฝ่สัมฤทธิ์สูงเป็นแรงกระตุ้นให้บุคคลนั้นมีความมานะพยายามในการทำงานค่ะ 6. ส่งผลต่อความสำเร็จในชีวิตเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีพฤติกรรมที่แสดงออกทั้งกิริยาท่าทางวาจาการแต่งกายการวางตัวอิริยาบถต่างๆที่แสดงออกลักษณะการพูดภาษาที่ใช้ตลอดจนแบบความคิดที่สั่งมาจากลักษณะภายใน หล่อหลอมเป็นภาพลักษณ์ของบุคคล เป็นที่รักใคร่น่าเชื่อถือศรัทธา เคารพนับถือ ย่อมทำให้บุคคลนั้นประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ มาดูลักษณะของบุคลิกภาพกันบ้างนะคะ บุคลิกภาพนั้นเป็นการแสดงออกถึงลักษณะเฉพาะของบุคคลในด้านต่างๆต่อไปนี้ค่ะ 1. เอกลักษณ์เฉพาะตน เป็นลักษณะที่ทำให้บุคคลมีความแตกต่างจากบุคคลอื่นๆนะคะ เช่น เป็นคนชอบพูดจาแรง หยาบคาย หรือเป็นคนเงียบๆ ไม่ชอบสุงสิงกับใคร มีความอบอ้อมอารี ชอบทำบุญ มีความเมตตา รักสัตว์เลี้ยง เป็นคนรักสนุก หรือชอบผจญภัย เป็นต้นค่ะ 2 นะคะ ลักษณะของความคงเส้นคงวาของพฤติกรรมค่ะ ซึ่งสามารถพัฒนาจนกลายเป็นนิสัยที่จะทำอะไรซ้ำๆเมื่ออยู่ในสภาวะหรือเหตุการณ์เดิมๆ อีกทั้งยังเป็นแนวโน้มที่บุคคลมักจะแสดงพฤติกรรมในรูปแบบเดิมทุกครั้ง หรือทำซ้ำอยู่บ่อยๆ เช่น เวลาโกรธจะเงียบใบหน้ามีเลือดฝาด ไม่พูดโต้ตอบ ขณะที่บางคนเวลาโกรธชอบแสดงอาการกรีดร้อง และทำลายขว้างปาสิ่งของเป็นต้นค่ะ ศาสตร์ทางด้านจิตวิทยานะคะ ได้แบ่งบุคลิกภาพออกเป็น 5 รูปแบบ หรือ Five Factor Model นะคะ ซึ่งใช้ในการอธิบายบุคลิกภาพและสภาพทางจิตใจของมนุษย์ไว้ดังนี้ค่ะ 1. เป็นเรื่องของการเปิดรับประสบการณ์ใหม่ 2 นะคะ เป็นเรื่องของความพิถีพิถันค่ะ 3. ความสนใจต่อสิ่งภายนอก 4. ความยินยอมเห็นใจ และ 5 เป็นความไม่มั่นคงทางอารมณ์ค่ะ จากการศึกษาโดยผู้เชี่ยวชาญนะคะ พบว่าจำนวน 80% ของผู้ตอบแบบสอบถาม กลัวการเปลี่ยนแปลง สามารถกลายเป็นคนใหม่ได้ภายใน 5 สัปดาห์ เมื่อพยายามที่จะเข้าใจว่าทำไมคนจำนวนมากไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาได้ จึงจำเป็นต้องทำความเข้าใจในความคิดของพวกเขาดูก่อน คนส่วนใหญ่ที่ต้องการเปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น แต่อาจหมดกำลังใจเพราะความกลัวในการที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองนะคะ วิธีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงตนเองวิธีที่1นะคะ เป็นเรื่องของการสร้างระบบรางวัลค่ะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงชีวิต และเอาชนะความกลัวในการเปลี่ยนแปลง ต้องให้รางวัลตัวเองค่ะ การให้รางวัลกับตัวเองนั้นจะทำให้รู้สึกว่า กำลังกระตุ้นตัวเองให้ทำต่อไป ซึ่งถือเป็นแรงจูงใจในการทำงานหรือแรงจูงใจด้านอื่นๆ เช่นการให้รางวัลด้วยรถคันใหม่ เครื่องประดับชุดใหม่ หรือกระเป๋าแบรนด์เนมใบใหม่ เหล่านี้เป็นต้นนะคะ 2. เรียนรู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ บุคคลต้องค้นคว้าว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรให้เป็นไปตามแบบที่ต้องการ เมื่อคนส่วนใหญ่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนชีวิต จะเน้นเฉพาะผลลัพธ์ ในขณะที่ผลลัพธ์เป็นแรงจูงใจในการเริ่มต้น และเมื่อใดก็ตามที่ผู้คนผัดวันประกันพรุ่งในการเปลี่ยนแปลงชีวิต บุคคลนั้นก็เริ่มกลัวที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า และเริ่มที่จะไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ วิธีที่ 3 ถามตัวเองว่ากลัวอะไร บางคนกลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะคะ เช่น กลัวการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับงาน การดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ จากสถานการณ์โควิด -19 ต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย วิธีที่ 4 หลีกเลี่ยงอดีตและอนาคตให้อยู่กับปัจจุบันค่ะ เพราะอดีตและอนาคตนั้นอาจจะทำให้รู้สึกเครียดและอึดอัด แต่ถ้าโฟกัสอนาคตมากเกินไปก็จะรู้สึกถึงผลลัพธ์ที่ทำให้กังวล เช่น การเลื่อนตำแหน่งที่จะทำให้งานมากขึ้น หรือกลัวเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการทำงานค่ะ อุปนิสัยเปลี่ยนแปลงตนเองไปสู่ความสำเร็จ ในหัวข้อนี้นะคะ นักคิดและนักปรัชญาได้ใช้เวลายาวนานในการรวบรวมองค์ความรู้ เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าอะไรทำให้มนุษย์สามารถประสบความสำเร็จได้ในชีวิต ด้วยการพัฒนาอุปนิสัยที่จะช่วยให้ทุกคนสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ดังนี้ค่ะ 1. เป็นคนที่มีเป้าหมาย มนุษย์ควรกำหนดเป้าหมายไว้ตั้งแต่ต้นจนจบในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในชีวิตหรือกิจกรรมในแต่ละวัน จะช่วยพัฒนาอุปนิสัยที่ดี เพื่อช่วยให้สามารถประสบความสำเร็จในชีวิต ตามหลักการพาเรโตค่ะ หรือกฎพาเรโตนะคะ 80:20 เช่น ข้อผิดพลาดในการผลิต 20% ก่อให้เกิดปัญหา 80% หรือเสื้อผ้าทั้งตู้จะมีตัวเก่งที่ใส่ประจำไม่กี่ตัว หรือใส่เพียง 20% เท่านั้น 2. ค่ะ มีแรงผลักดันในการทำงานแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นนะคะ ได้แก่การฝึกฝนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้เก่งในสิ่งที่ทำ และการจัดการเวลา หมายถึงการตั้งค่าลำดับความสำคัญที่ชัดเจน มากน้อยในสิ่งที่ทำ และมุ่งเน้นที่การใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ 3. การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอให้เป็นนิสัย เป็นความสามารถในการรับมือกับงาน สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว เป็นความสามารถในการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยอาศัยการลงมือทำอย่างเป็นจังหวะที่จะช่วยไปถึงเส้นชัย ด้วยการเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่ง ผลักความกลัวออกไปและมุ่งไปสู่จุดหมายหรือเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ 4. ชอบเป็นผู้ที่เข้าหาผู้คน ความสุขในชีวิตแทบทั้งหมดมาจากความสามารถในการเข้ากับคนอื่นได้ดี หากสามารถเป็นเพื่อนที่ดีของทุกคนได้ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเรียนรู้นิสัยผู้คนรอบข้าง ยิ่งเรียนรู้ว่าการเป็นคนที่ยอดเยี่ยมนั้นเป็นอย่างไร ก็จะช่วยพัฒนาทักษะด้านสังคม ช่วยให้มีจุดเด่นเป็นของตัวเองมากขึ้นเท่านั้นค่ะ 5. ใส่ใจเรื่องสุขภาพค่ะ บุคคลที่อยากประสบความสำเร็จจะต้องพัฒนาจิตสำนึกด้านสุขภาพ หมายถึงต้องเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ 5 หมู่อย่างเหมาะสม อย่างจริงจัง ออกกำลังกายเป็นประจำ โดยใช้กล้ามเนื้อข้อต่อทุกส่วนของร่างกายอย่างต่อเนื่อง ต้องมีวินัยที่ดีในการพักผ่อนจะช่วยเป็นแรงผลักดันให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี 6. มีความซื่อสัตย์หมายความว่าต้องใช้ชีวิตอยู่บนหลักของความเป็นจริง ในทุกสิ่งที่ทำ ต้องมีเป้าหมายอย่างสมบูรณ์กับตัวเอง เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนแต่ไม่เกินความเป็นจริงนะคะ ทัศนคติของความซื่อสัตย์นี้มีความสำคัญต่ออุปนิสัยที่ดีด้านอื่นของตัวเองทั้งหมด 7. มีระเบียบวินัยในตนเอง เป็นความสามารถในการฝึกฝนตนเองนะคะ เพื่อควบคุมตัวเอง เป็นคุณสมบัติเดียวที่สำคัญที่สุด แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่จะทำ นิสัยการมีวินัยในตนเอง เป็นสิ่งที่จับคู่กับความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต หากสามารถทำได้ความสำเร็จก็อยู่ใกล้แค่มือเอื้อมค่ะ หัวข้อต่อไปเป็นเทคนิคการพัฒนาตนนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ การพัฒนาตนเองไปสู่ความสำเร็จนั้น ในที่นี้จะพูดถึงหลัก 4 self นะคะ 1. ได้แก่ Self Awareness เป็นการค้นหาส่วนลึกเพื่อสร้างอนาคต เริ่มค้นหาว่าส่วนลึกต้องการอะไร เป้าหมายที่ต้องการในอนาคต เช่น หากเรามีเป้าหมายว่าอนาคตอยากมีร้านกาแฟ ก็จะหาทางทำให้เป้าหมายเกิดขึ้นให้ได้ เช่น อยากเปิดร้านกาแฟในวันว่างก็ออกไปสำรวจสภาพภูมิศาสตร์ของร้านนะคะ การส่งเสริมการตลาดเรื่องของราคา และการบริหารจัดการเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปสู่ความสำเร็จค่ะ 2. Self Discipline นะคะ ผลักดันเพื่อก้าวข้ามอุปสรรค หนทางที่นำไปสู่ความสำเร็จนั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะคะ แต่อาจเป็นถนนที่มีความขรุขระ ต้องมีวินัยในตนเอง เพื่อนำพาตัวเองไปสู่ชัยชนะที่วาดฝันไว้ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ตาม จะไม่ย่อท้อหรือหวั่นไหวไปกับสิ่งเร้าต่างๆ และมุ่งมั่นในเป้าหมายของตนเองค่ะ 3. Self Improvement การผลักดันตัวเองด้วยใจที่มุ่งมั่น จะต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อยกระดับให้มีศักยภาพและความสามารถเพียงพอ ที่จะทำให้เป้าหมายบรรลุความสำเร็จ เปลี่ยนพลังด้านลบเป็นพลังด้านบวก เพราะพลังงานด้านบวกจะกลายมาเป็นพลังผลักดันให้เกิดความพยายาม และค้นหาวิธีการที่จะปรับปรุงตัวเอง ให้มีความรู้มากขึ้นต่อไป 4. Self Evaluation นะคะ ประเมินตัวเองเพื่อหาทางยกระดับว่าประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด และต้องประเมินผลตัวเองอย่างต่อเนื่องอยู่เสมอว่า เราสามารถสร้างเป้าหมายที่กำหนดขึ้นให้เป็นจริงได้ในการพัฒนาความรู้และความสามารถ โดยกำหนดเป็นระยะระยะ เช่น อาจจะกำหนดเป็นทุกไตรมาสหรือทุกปีนะคะ เช่น ต้องการพัฒนาทักษะด้านภาษาอังกฤษเพื่อดูพัฒนาการด้านภาษา สำหรับเครื่องมือในการพัฒนาตนเองนะคะ เครื่องมือในการพัฒนาตนเองตลอดชีวิต ด้วยกระบวนการเรียนรู้ 4 ทิศทางนะคะ 1. Inline เป็นการยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางค่ะ การเรียนรู้ที่ดีต้องยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง เพราะจะช่วยทำให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้มาตกผลึก พร้อมนำมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ได้ โดยการให้โอกาสผู้เรียนทุกคนได้ลงมือฝึกฝนทักษะอย่างเท่าเทียม และแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อยกระดับการสร้างศักยภาพในการพัฒนาค่ะ 2. ออนไลน์ ออนไลน์นั้นไม่ใช่เพียงแค่ e-learning นะคะ แต่ e-learning นั้นเป็นเรื่องของการเรียนรู้ผ่านทางออนไลน์ทำให้เกิดประโยชน์มากมาย เช่นทำให้มีการพัฒนาเนื้อหาได้ตลอดเวลา ผู้อยู่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ง่าย เข้าถึงได้ทุกหนทุกแห่งตลอดเวลา ดังนั้นการเรียนออนไลน์จึงเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตของผู้คน และในสถานการณ์โควิด จึงเป็นตัวเร่งให้ระบบการศึกษาต้องเปลี่ยนกระบวนการเรียนรู้เร็วขึ้น 3. Beeline ค่ะ เป็นการสร้างให้เกิดการพัฒนาร่วมกัน การกระตุ้นกิจกรรมต่างๆ ให้ผู้เรียนได้สัมผัสจากประสบการณ์จริง เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์ กระตุ้นให้เกิดการประยุกต์ใช้ความรู้ นำมาฝึกฝนทักษะ พร้อมแลกเปลี่ยนแนวทางการปฏิบัติ การแสดงความคิดเห็นต่างๆ ตกผลึกเป็นองค์ความรู้ทางปัญญาของกลุ่ม ทำให้เกิดความมั่นใจว่าผู้เรียนทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมต่อการเรียนรู้อย่างทั่วถึง 4. Frontline ค่ะ เป็นเครื่องมือช่วยทำงานในชีวิตจริง เมื่อเกิดการเรียนรู้ผ่านช่องทางออนไลน์ เกิดการฝึกฝนทักษะ รวมทั้งเกิดการแบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน การเรียนรู้จะทะยานไปสู่ขั้นตอนที่เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด ก็ต่อเมื่อได้มีการนำความรู้นั้นๆ มาประยุกต์ใช้จริง ซึ่งการนำมาใช้งานนี้สามารถเริ่มจากการสร้างประโยชน์ใกล้ตัว หรือคนรอบๆตัวก่อนก็ได้ มาดูหลักของการพัฒนาตนเพื่อความก้าวหน้าของชีวิตนะคะ ในการพัฒนาตนเพื่อความก้าวหน้าของชีวิตนั้น มีหลักที่สำคัญ 4 ประการดังนี้ค่ะ 1. หลักการกระทำหมายความว่าการมีความพยายามทำในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ หากเป็นคนที่ไม่มีความพยายาม ความสำเร็จก็จะมาไม่ถึง ทางพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่า ผลสำเร็จย่อมเกิดจากการกระทำ หากเราไม่ทำย่อมไม่เกิดผล 2. หลักการศึกษาพัฒนาตน หมายความว่าให้มุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง มีความขนขวายศึกษาหาความรู้ ความก้าวหน้า เพื่อให้ชีวิตมีความมั่นคง มีสังคมที่ดีงาม ไม่สร้างความลำบาก หรือเบียดเบียนผู้อื่น ดังคำกล่าวว่า มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ 3. หลักไม่ประมาทค่ะ ทุกอย่างล้วนเป็นอนิจจัง อย่าประมาทกับการใช้ชีวิต ไม่มีผู้ใดรู้ว่าจะอยู่หรือจะไปเมื่อไหร่ อย่ามัวนิ่งนอนใจ คิดว่ามีเวลาเพียงพอ จะทำอะไรก็ต้องรีบทำนะคะ ต้องใช้ความขนขวายเพื่อให้ได้มา โดยอยู่บนความไม่ประมาทค่ะ 4. หลักพึ่งตนเอง หมายความว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครจะคอยช่วยเหลือเราได้ตลอด แม้บิดามารดาจะเลี้ยงดูเรามา ไม่นานก็ต้องพึ่งตนเอง จงพยายามฝึกฝน พัฒนาตนเอง แล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะ รวมถึงการไม่ยึดติดกับวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ จึงจะมีความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ในจิตใจค่ะ ปิดท้ายด้วยคำถามท้ายบทนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามบทเรียนออนไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ